ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้อง มาเบิ่งข้าวเนาะค่ะ นาข้าวที่ใส่โสมแดงเนาะค่ะ นากะประสบฝนแล้งเนาะค่ะ ฝนบ่ตก เพิ่งตกประมาณ 2-3 อาทิตย์นี่ค่ะ เนี่ย ก็ได้นำโสมแดงมาใส่เนาะค่ะ นี่ฉีดประมาณ 3 รอบแล้วค่ะเนี่ย โสมแดงบวกอะมิโนค่ะ เบิ่งข้าวด้วยค่ะ ต้นข้าวนี่จะแข็งใบตั้งนะคะ ขนาดประสบปัญหาฝนแล้งเนาะค่ะ เบิ่งข้าวด้วยค่ะพี่น้อง สิบ่มีต้นตาย สิบ่มีต้นแห้งต้นเหี่ยวเนาะค่ะ ต้นแข็งใบตั้งนะคะ งามนะคะ เนี่ย คือข้าวประสบฝนแล้งเนาะค่ะ เนี่ย ฝนเพิ่งมาบางประมาณยังบ่ทันได้ถึงเดือนเลยฝนน่ะนะคะ บ่มีตายค่ะ ฉีดโสมแดงบวกอะมิโนค่ะ ต้นงาม ต้นแข็งนะคะ ใบตั้งนะคะ ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ มาลองใส่นะคะ ชีวภาพโสมแดงนะคะ ใส่กับนาข้าวนะคะ นะคะ ต้นงามอีหลีค่ะพี่น้อง ต้นแข็งนะคะ ก็ใส่ชีวภาพโสมแดงก็ปลอดภัยจากศัตรูพืชเนาะค่ะ เพราะว่าต้นข้าวจะต้นแข็งแรงนะคะ ก็ยับยั้งเชื้อรานะคะ ที่สิมากัดกิน เพราะว่าโสมแดงใส่แล้วนะ ต้นข้าวจะแข็งแรงเนาะค่ะ ปลอดภัยนะคะ จากศัตรูพืช แล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้ใส่นำค่ะ เพราะว่าเป็นจุลินทรีย์ชีวภาพ 100% เนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปให้พี่น้องเบิ่งนาแปลงข้างๆกันเนาะค่ะ ที่เพิ่นบ่ได้ใส่โสมแดงนะคะ อันนี้นาข้างกันเนาะ เปรียบเทียบกันเนาะค่ะ ต้นจะอ่อนนะคะ เนี่ย ต้นอ่อน ใบเขียวนะคะ มีแต่ใบนะคะ ใบสิบ่ตั้ง จะใบอ่อน เขียวดำๆเนาะค่ะ ค่ะ คนละฝากให้นานะคะ ถ้าข้าวใส่โสมแดง สิต้นแข็งแบบนี้ค่ะ ต้นแข็งใบตั้งนะคะ ปลอดค่ะ โสมแดงชีวภาพ 100% นะคะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากสินำไปใส่นะคะ ใส่ได้กับพืชทุกชนิดค่ะ โสมแดงอาหารชูกำลังพืชสำหรับใช้กับพืชทุกชนิดค่ะ ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาติดต่อได้เลยค่ะ 0934755465 นะคะ